ยายเหลี่ยมไป
จำได้ไหมเห็ดที่เราเก็บที่บ้านน่ะ แต่โอ้โหแต่นี่โคตรดอกใหญ่เลย
ดอกอะไรวะ
เห็ดหัวหญ้ามั้ง
ฮะ
กินได้นะเนี่ย
ฮะ แล้วก็ดอกไปดิ
คล้ายๆที่เห็ดไอ้นั่นแหละ เห็ด เห็ดบวกฝรั่ง
เห็ดอะไรวะ
มันถ้ามันเยอะเนี่ย ต้องถามคุณยายคุณยายจะรู้ มีรากด้วย เห็ดอะไรครับ เห็ดอะไรครับทุกคน แต่ผมว่าคุ้นๆนะครับ เหมือนมันจะกินได้ ทางอีสานนะ ทางอีสานเขาจะเก็บตามทุ่งนาครับ มันจะขึ้นตามแบบ พวกหญ้าพวกอะไรนี่แหละครับ ดอกสวยมากอะ แต่ผมเก็บให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้เอาไปกินนะครับ แต่ถ้ามันเยอะผมจะลองกินดู แต่เนี่ยมันไม่เยอะครับเนี่ยครับ แต่ดอกใหญ่มากสวยมากอะ นี่มาออกกำลังกายนะครับ เลยแวะมาดูป่า นี่กลุ่มนึงครับ แต่ว่านี่บานหมดแล้วครับ เขาโดนฝนด้วยแหละ ถ้าไม่โดนฝนนี่ยังไม่แก่ขนาดนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับ เรามาวิ่งแล้วก็มาแวะดูป่าเห็ดด้วยนะครับ นี่ครับ ป่าได้ฝนครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่อื่นป่าชื้นนะครับ แต่ว่าที่อื่นเห็ดขึ้นกันหมดทุกจังหวัด แทบจะหมดทุกจังหวัดแล้วนะครับ ยิ่งทางอีสานเห็ดขึ้นเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า กับเรายังไม่มีเห็ดสักชนิดให้เก็บเลยนะครับ มีแต่เห็ดตัวเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ น่าจะเป็นเห็ดหัวหญ้านะครับ ผักชนิดนี้คนเหนือจะชอบกินมากเลยนะครับ ดูรอยเด็ดไปแล้วครับ น่าจะเมื่อวานนี้มั้งครับ ได้ฝนแล้วยอดยิ่งอวบยิ่งสวยนะครับ นี่ครับ
แกทำไมถอน เอาไว้อย่างนั้นแหละไปถอนทำไม
เห็ดเนี้ยที่เราเคยเก็บที่นั่นนะที่อุดรน่ะ
ดับป่าอย่าไปถอน